ปิ่น เก็จมณีโพสต์ล่าสุดขอบคุณที่ทำให้เจอแต่ความสุขหลังลือเลิกสามีเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ผู้คนยังให้ความสนใจสำหรับข่าวลือปิ่น เก็จมณีเจเจตรินเป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่ากันแล้วแต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือแต่อย่างใดทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆนานา จนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกต นามสกุลปิ่น เก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่ของโบชยาดาในงานขาวดำ ซึ่งได้ส่งไปในนามเก็จมณีพิชัยรณรงค์สงคราม ซึ่งเป็นนามสกุลเดิมปิ่น เก็จมณีในขณะที่ทางด้านเจเจตรินส่งพวงหรีดแยกไปในนามเจตรินวัฒนศิลป์ ซึ่งงานนี้ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกสงสัยหนักว่าทั้งคู่อาจเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าจริงๆตามข่าว และไม่เพียงเท่านั้นตอนนี้ปิ่น เก็จมณีเจเจตรินได้ unfollow Instagram กันแล้วเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวล่าสุดปิ่น เก็จมณีโพสต์ข้อความใน Instagram ส่วนตัวเอาไว้ว่าขอบคุณที่ทำให้เจอแต่ความสุขซึ่งงานนี้ทำเอาหลายๆคนโยงว่าเกี่ยวกับข่าวลือเลิกสามีเจเจตรินขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ